ครับ พบกับผมป๋ามนคนเล่าเรื่องมีเรื่องราวดีๆพร้อมแง่คิดมาฝากกันนะครับ วันนี้พูดถึงเรื่องของ การแบ่ง ทรัพย์สิน ที่เราหามาได้เนี่ย หลักๆเลยเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องแบ่ง ทรัพย์สินเป็นสี่ส่วน ข้อหนึ่งก็คือใช้หนี้เก่า ข้อสองใช้หนี้ใหม่ส่วนที่สอง ส่วนที่สามเนี่ยไปฝังดิน ส่วนที่สี่เนี่ยก็ไปทิ้งเหวซะ อันนี้เป็นคำ คำพูดแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรนะกุศโลบาย เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง อันที่หนึ่งนะครับใช้หนี้เก่าใช้หนี้เก่าก็คือทดแทนบุญคุณพ่อแม่นั่นเอง นะคือหนี้เก่าของเรานะครับ ใครที่พ่อแม่เสียชีวิตไปแล้วก็ถือว่าใช้หนี้เก่าหมดไปแล้ว นะครับ อันที่สองส่วนที่สองนะครับ ก็คือใช้หนี้ใหม่ ใช้หนี้ใหม่ก็คือ ลูกเมียนั่นเองนะครับ เมียเรา หรือ สามี แล้วก็ลูก นั่นก็คือของใหม่ที่เราสร้างขึ้นมา ก็ต้องใช้หนี้ใหม่อันนี้น่าจะนาน <laughs> น่าจะต้องใช้กันนาน นะครับ ใช้กันเป็นทั้งชีวิตนั่นแหละนะครับไม่เหมือนไม่เหมือนหนี้เก่าหนี้เก่าอาจจะ ใช้ไม่นานแต่บางคนก็ใช้นานนะครับบางคนก็ก็ พ่อแม่มีอายุยืน นะครับก็โอเคโชคดีไป <laughs> ไม่รู้โชคดีป่ะนะ <laughs> ต้องใช้หนี้เก่านานๆ <laughs> แต่ก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่มันอบอุ่นเนาะ อันที่สามฝังดิน นะครับ ฝังดินก็หมายถึงว่าให้เก็บไว้นะครับ ทรัพย์สินที่หามาได้เนี่ยก็ ให้เก็บไปด้วยเก็บเก็บไว้เพื่อเอาไว้ใช้ในอนาคตหรือเอาไว้ใช้ในตอนฉุกเฉินอะไรพวกนี้ก็สุดแล้วแต่นะครับเพราะมันต้องเป็นการวางมีการวางแผนไว้ นะครับ เราไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะไปยืมเงินคนนู้นคนนี้ได้ง่ายๆจริงๆมันไม่ใช่นะครับแล้วมันก็ไม่ดีด้วยไปยืมเงินคนอื่นยืมเงินเพื่อนเงี้ยมันจะเสียเพื่อนนะครับไม่ดีนะครับ อันที่สี่สุดท้ายก็บอกว่าให้โยนลงเหวทิ้งทะเลก็ได้แล้วแต่ ก็คือให้เราใช้ส่วนนั้นน่ะอยากจะใช้อะไรก็ใช้ไปนะครับ ใช้หมดไปเลยนะครับเพราะว่าเราฝังดินเก็บไว้แล้วไงไอ้ส่วนเนี้ยเป็นส่วนที่เราต้องใช้ก็ใช้หมดไปเลยนะครับหาความสุขใส่ตัว นะครับ อันที่หนึ่งใช้หนี้เก่าอันที่สองใช้หนี้ใหม่อันที่สามฝังดินอันที่สี่ทิ้งเหวโยนลงเหวนะครับ ทรัพย์สินถ้าจะแบ่งกันดีๆก็ควรจะแบ่งเป็นแบบนี้นะครับก็ ทำให้ให้ทำให้มันครอบคลุมได้ทุกอย่างนั่นแหละอันนี้คือครอบคลุมหมดแล้วนะครับในชีวิตนะครับ โอเคก็ มีแค่นี้นะครับมาฝากกันวันนี้นะครับโอเคครับ